10 แค่นั้น
คุณเสร็จหมดแล้วเหรอ
ยัง ก็นี่เดี๋ยวหัวข้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่
ทำอะไรกันอ่ะ
ทำงานอยู่ค่ะ
โอ้ย เนี่ย จะบอกอะไร ฉันมีอะไรมาให้ดู
ไม่หรอ
เนี่ย ฉันได้น้ำหอมมา ฉันก็ว่ามันใช้ดีนะ เธอลองดมดูสิ
กลิ่นมันหอมไหม
อ่ะ ดม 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 ดม
ได้อยู่นะเธอ
ฉันก็ว่ามันหอมดีนะ เธอลองดูสิ
เฮ้ย เป็นไร
ฉีดน้ำหอมเข้าตาหรือเปล่า
เฮ้ย เอาไปปฐมพยาบาลเร็ว
แสบปากไปหน่อย ไหน ไหน
การบาดเจ็บที่ตาจากสารเคมี เป็นภาวะเร่งด่วนที่แท้จริงทางตา เพราะต้องให้การดูแลรักษาอย่างทันที เพื่อช่วยลดอันตรายต่อตา ความรุนแรงขึ้นกับชนิดของสารเคมี ความเป็นกรดด่าง ปริมาณ ระยะเวลาที่ลูกตาสัมผัส มักเป็นกรดหรือด่าง หรือสารที่ระคายเคืองต่อตา
อินตา อินตา อินตาใส่น้ำ
ข้อปฏิบัติเบื้องต้นเมื่อสารเคมีเข้าตา ดังนี้ 1. ล้างเปลือกตาและบริเวณใกล้เคียงที่โดนสารเคมี 2. ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์ให้ถอดคอนแทคเลนส์ก่อนทำการล้างตาเสมอ 3. ล้างตาด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ โดยให้น้ำไหลผ่านดวงตา 4. ล้างตานาน 15-20 นาที ให้กลอกตาไปมาขณะล้างตา 5. รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจอย่างละเอียด
อ่ะ โอเคแล้วใช่ไหม โอเคไหม
ออกไปดู ค่อยออกไปดู
ไปดูอยู่ข้างนอก เฮ้ย แป๊บนึง ของหล่น เก็บก่อน อุ๊ย เป็นไร เป็นไรไหม
น่าจะเลือดกำเดาไหลอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอเคไหม นั่ง นั่ง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ไม่ หมอเขาไม่ให้เงยหน้านะ ต้องก้มหน้า
โอ้ เป็นไรบ้างไหมอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย เลือด โอ๊ย แสบ แสบ
โอเคยัง โอเคยังเพื่อน
เริ่มโอเคแล้วอ่ะ
โอ๊ย ดีขึ้นไหมอ่ะ
เมื่อเลือดกำเดาไหล ตั้งสติและปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังนี้ นั่งตัวตรงหรือนอนศีรษะสูง ก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อไม่ให้สำลักเลือด ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้บีบจมูกสองข้างเข้าหากัน ให้แนบเข้ากับผนังกั้นจมูก ค้างไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วจึงคลายออก ระหว่างนี้ให้หายใจทางปาก หากปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเลือดไม่หยุดไหล หรือมีอาการหน้ามืดจะเป็นลม ควรไปโรงพยาบาลทันที
เลือดเหรอ